ช่วง Expert Online สนับสนุนโดยไทย YouTube หลักสูตรรวยด้วย YouTube Partner หลักสูตรที่จะสอนให้คุณเข้าใจการสร้างรายได้หลักแสนบาทต่อเดือน จากคลิปวิดีโอที่เราสร้างเองง่ายๆ ด้วยโทรศัพท์มือถือเพียงเครื่องเดียว บี ซี Warehouse พื้นที่โกดังเก็บสินค้ามากกว่า หนึ่งหมื่น ตารางเมตร ในเขตกรุงเทพและปริมณฑล
สวัสดีครับ กลับมาพบกับในช่วงของ Expert Online นะครับ กับผมพเนจรออนไลน์นะครับสำหรับในวันนี้นะครับ ผมก็จะพาทุกๆท่านนะครับ ไปพบกับ online business ที่น่าสนใจในวันนี้นะครับ ซึ่งใช้ Facebook ในการทำ online business นั่นเองนะครับ สำหรับในปัจจุบันนี้นะครับ Facebook ก็ถือว่าเป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้นะครับ มี ผู้เข้าชมนะครับเว็บไซต์ Facebook และก็ใช้งาน Facebook เนี่ยมากเป็นอันดับหนึ่งของโลกในปัจจุบันนี้นั่นเองนะครับ เราลองไปดูสถิติและตัวเลขที่น่าสนใจของ Facebook กันก่อนนะครับ ว่ามีความน่าสนใจอย่างไรไปเชิญชมกันเลยครับ มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กนะครับได้ถือกำเนิด Facebook เมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ปี สองพันสี่ โดยที่เขายังเรียนในชั้นมหาวิทยาลัยนะครับที่ฮาร์วาร์ด แล้วก็เปิดให้ใช้งานเฉพาะในเพียงมหาวิทยาลัยเท่านั้น จนกระทั่งในเดือนมิถุนายนนะครับ ปีเตอร์นะครับได้ลงทุนนะครับถึง ห้าแสน ดอลลาร์สหรัฐ กับ network นี้นั่นเอง ทำให้มีผู้เข้าใช้งานนะครับ ถึง หนึ่ง ล้าน user นะครับ โดยใช้เวลาเปิดตัวเพียง สิบ เดือนเท่านั้น และทั่วโลกนะครับก็มีการ Active Email นะครับที่เข้าใช้งานนะครับ ถึง สิบสาม ล้านอีเมลด้วยกัน ซึ่งมีผู้ใช้งานทั่วโลกเลยทีเดียว ต่อมานะครับ Facebook นะครับได้ถือกำเนิดแอปพลิเคชันนะครับเพื่อรองรับ iPhone App นั่นเอง และนี่ก็คือที่มาของปุ่มไลค์นะครับในปี สองพันเก้า นะครับ เดือนกุมภาพันธ์ Like Button นี่เองครับไทม์ไลน์ที่เราคุ้นเคยนะครับ ไว้ใช้อัปเดต status นะครับ ถือกำเนิดในปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ทำให้เรามีเรื่องราวอัปเดต นั่นเอง และนี่ก็คือหน้าตาของ Instagram นะครับที่ Facebook ไปซื้อนะครับในปี สองพันสิบสอง นะครับ ซึ่งมีมูลค่าถึง หนึ่งพัน ล้านเหรียญสหรัฐเลยทีเดียว และนี่นี่เองนะครับก็คือมีผู้ใช้งานถึง หนึ่งพัน ล้านคนนะครับ ในปี สองพันสิบสอง นะครับ เดือนกันยายน จนกระทั่งเปิดเป็นบริษัทมหาชนนะครับ มีมูลค่า สามสิบแปด เหรียญสหรัฐนะครับ ต่อหุ้นนะครับ ซึ่งมีมูลค่าบริษัทถึง หนึ่งร้อยสี่พัน ล้านเหรียญสหรัฐเลยทีเดียว และนี่ก็คือหน้าตาของ Graph Search นะครับ ทำให้เราค้นหาเรื่องราวต่างๆบน Facebook ได้ดียิ่งขึ้น Happy Birthday กับ Facebook นะครับ ครบรอบ สิบ ปีแล้วนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ กับตัวเลขและสถิติที่น่าสนใจของ Facebook นะครับ แล้วทีนี้นะครับ Facebook สามารถใช้ทำ online business ถึง เจ็ด หลักได้อย่างไรนะครับ วันนี้เรามีกรณีศึกษานะครับในการใช้ Facebook ส่วนตัวนะครับ ระดมทุนถึง สี่ ล้านบาทนะครับ ภายใน สิบแปด วันเท่านั้นเองนะครับ กรณีศึกษาในวันนี้นะครับ เราได้รับเกียรติจากคุณทองมามหามาศภูมิ หรือว่าพี่ธมนะครับ ประธานกรรมการบริษัทธม หนึ่งเก้าเจ็ดสอง จำกัด จะมาเผยเคล็ดลับนะครับ ให้เราได้ชมกันนะครับว่าพี่ธมสามารถใช้ Facebook ส่วนตัวระดมทุนถึง สี่ ล้านบาทภายใน สอง สัปดาห์ หรือว่าเพียง สิบแปด วันเท่านั้นได้อย่างไร ไปเชิญชมกันเลยครับ
และในช่วงนี้นี่เองนะครับก็คือช่วงของ Expert Online Case Study นะครับกับผมปเนจรออนไลน์ ในหัวข้อวันนี้นะครับก็คือ The Millionaire on Facebook นะครับระดมเงินทุนเงินล้านผ่าน Facebook นั่นเองนะครับกับ Case Study จากคุณทองมามหามาศภูมิหรือว่าคุณธมนะครับประธานกรรมการผู้จัดการบริษัทธมหนึ่งเก้าเจ็ดสองจำกัดนั่นเองคุณธมนะครับก็ได้เปิดเผยนะครับว่าเขาสามารถที่จะใช้ Facebook ส่วนตัวนะครับระดมทุนได้ถึง สี่ ล้านบาท โดยใช้เวลาเพียง สิบแปด วันเท่านั้นนะครับ ซึ่งตัวเลขจริงๆแล้วนะครับคุณธมได้เปิดเผยนะครับว่าเขาใช้เวลาเพียง หนึ่ง สัปดาห์ก็สามารถที่จะระดมทุนได้ถึง หนึ่ง ล้านบาทแล้วนั่นเองนะครับ แล้วก็จบโปรเจกต์ภายใน สิบแปด วันก็ได้ไปถึง สี่ ล้านบาทนะครับ ที่น่าสนใจก็คือว่าใช้ Facebook ส่วนตัวเพียงอย่างเดียวเท่านั้นในการระดมทุนนะครับ เพื่อที่จะนำไปต่อยอดทางธุรกิจหรือว่านำไปสร้างธุรกิจในสไตล์ของพี่โทมต่อไปนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ สิ่งที่น่าสนใจก็คือจะทำให้การใช้ Facebook ส่วนตัวเนี่ยของเราจากการที่อัปเดต status ทั่วๆไป อัปเดต status เดิมๆนะครับ เปลี่ยนมาเป็นสร้าง online business ได้อย่างจริงๆจังๆได้นั่นเองนะครับ โดยที่นะครับคุณโทมเปิดเผยเคล็ดลับนะครับ อย่างง่ายๆนะครับว่าสิ่งที่ทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะระดมทุนได้ถึง สี่ ล้านบาทภายใน สิบแปด วันเนี่ยทำได้อย่างไร เราลองมาดูกันนะครับ คุณโทมได้ได้เปิดเผยไว้ครับว่าขั้นแรกสุดนะครับต้องตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน โดยเป้าหมายของคุณโทมในครั้งนี้ก็คือการระดมทุน สอง ล้านบาทภายใน เจ็ด วันนะครับ แต่ก็หลุดเป้าหมายไปนะครับ ซึ่งภายใน เจ็ด วันหรือ หนึ่ง สัปดาห์เนี่ยสามารถระดมทุนได้เพียง หนึ่ง ล้านบาท แต่ไปไปมาๆเนี่ย พอกินเวลาไป สิบแปด วัน กลายเป็นเกินจากเป้าหมายที่กำหนดเอาไว้นะครับ ซึ่งทำให้เกินกว่าเป้าหมายที่ตั้งใจเอาไว้ตั้งแต่แรกนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ประสบความสำเร็จอย่างท่วมท้นนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วต้องตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนนะครับ ว่าจะระดมทุนเท่าไหร่อย่างไรภายในกี่วัน สิ่งต่อมานะครับที่คุณโทมได้เปิดเผยคือว่าให้เลือกทำธุรกิจในสิ่งที่ชอบนะครับ สิ่งที่ชอบในครั้งนี้ก็คือว่าคุณโทมนะครับเลือกธุรกิจที่ตัวเองชอบเป็นหลักก่อน จากนั้น จึงค่อย ระดมทุนเพื่อสร้างธุรกิจขึ้นมานั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าทำด้วยใจรักทำด้วยใจที่ชอบนะครับ คุณโทมก็เปิดเผยว่าจะสนุกไปกับการทำธุรกิจนั่นเอง และสิ่งต่อมาก็คือว่า ในการที่จะระดมทุนได้นั้นเนี่ยจะต้องสร้างความน่าเชื่อถือให้กับคนบนโลกออนไลน์ซะก่อน คนที่เข้ามาติดตาม Facebook ของเรา คนที่เข้ามาอ่านเข้ามาพูดคุยบน Facebook ส่วนตัวของเรานั่นเองนะครับ อาจจะเป็นแฟนเพจหรือว่าอาจจะเป็น Facebook ส่วนตัวก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ การสร้างความน่าเชื่อถือนะครับ คุณโทมได้กล่าวเอาไว้ว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับ แล้วก็ ทำให้คนเนี่ย มีความเชื่อใจนะครับ เชื่อมั่นที่กล้าที่จะลงทุน กับคุณโทมนั่นเองนะครับ สุดท้ายนะครับก็สามารถที่จะ ประกาศระดมทุนนะครับ ในการที่จะนำเงินระดมทุนเนี่ยไปสร้างธุรกิจ ออนไลน์จริงๆขึ้นมานั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ การใช้ Facebook ส่วนตัวสามารถทำได้มากกว่าที่เราคิดเอาไว้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ การใช้ Facebook ส่วนตัวให้มีประสิทธิภาพสูงสุด สามารถที่จะสร้างเป็น online business จริงๆได้ และสามารถที่จะใช้เวลาเพียงไม่นานนะครับ ก็สามารถที่จะระดมทุนนะครับได้ หลักล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ และนี่เองนะครับก็คือ Case Study ที่น่าสนใจนะครับของ The Millionaire on Facebook กับ คุณทองมามหามาศภูมิคุณทม ประธานกรรมการผู้จัดการบริษัททม หนึ่งเก้าเจ็ดสอง จำกัดนั่นเอง
และนี่นี่เองนะครับก็คือกรณีศึกษาที่น่าสนใจนะครับในการใช้ Facebook เป็น online business ในการระดมทุนถึง สี่ ล้านบาทนะครับ จากพี่ทองมามหามาศภูมิหรือว่าพี่ทมนั่นเองนะครับ ก็หวังว่านะครับกรณีศึกษาในครั้งนี้นะครับการใช้ Facebook ให้มีประสิทธิภาพนั้นใช้ได้อย่างไรนะครับ การที่จะใช้ Facebook นะครับเราอาจจะคุ้นเคยนะครับในการใช้ เป็นแบบ up status ทั่วๆไปนะครับ แต่พี่ทองมานะครับมองเห็นช่องทางในการสร้างแบรนด์นะครับในการสร้างตัวตน ในการสร้างความน่าเชื่อถือนะครับให้เกิดขึ้น แล้วสามารถที่จะระดมทุนผ่าน Facebook ส่วนตัวเพียงอย่างเดียวได้ถึง สี่ ล้านบาทภายในไม่กี่วันนั่นเองนะครับ และกลับมาพบกันใหม่นะครับกับในช่วงของ Expert Online นะครับกับผมพเนจรออนไลน์สำหรับวันนี้ขอลาไว้เพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ